แค่ชิ่งเดียวเลย ลองดู ฝั่งนู้นเลยสองชิ่งในฝั่งไหนก็ได้ เห็นชิ่งไหมว่ามันเห็นทิศทางในการมองคำนวณก่อนคิดก่อน ไม่ต้องไปตื่นเต้นแล้วคำนวณ คำนวณนะเห็นทั้งชิ่งนี้อ่ะฝั่งนี้ก็ไปอ่ะฝั่งนี้ เมื่อชิ่งมันได้ประมาณนี้มันจะต้องแทง side นิดนึง side โป้งของหนูโป้งทำไมถึง side โป้งโป้งเนี่ยครั้งนี้มันจะทำให้ มันจะ ยืดของความความน่าจะเป็นให้ขาวเนี่ยถีบตัวไปถึงฝั่งข้างหน้าให้ไปโดนแดงอ่ะลองดู side พอประมาณนะเออ ไปได้ที่ไหนไปได้สุดตรงไหนอ่ะลองดู เยี่ยม อืมออกเรื่องเนี่ยเห็นไหม นี่ก็นี่คือการคำนวณแบบ basic ง่ายๆดูชิ่ง ถ้าหนูคำนวณชิ่งเป็นโอ้โหวางตรงไหนก็จะไม่เหนือบ่ากว่าแรงนะอะไรมันก็โดนหมด